ใครที่กำลังตามหาวีโก้แชมป์แคปตัวสูง เกียร์ออโต้แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะวีโก้แชมป์ตัวสูง Smart Cab เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ จดใช้งานปี สองพันสิบห้า ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญา จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาเดิมโรงงานมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียม ชุดไฟตัดหมอก ส่วนภายในคันนี้นะคะจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้ามาพร้อม central lock นะคะ พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงเดิมโรงงานสามารถเชื่อมต่อ AUX ยู เอส บี ได้ระบบเกียร์ออโต้เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงาน แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาค่ะ คันนี้นะคะเป็นวีโก้แชมป์ยกสูง เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัวรองท็อปนะคะ ปี สองพันสิบสี่ จดใช้งาน สองพันสิบห้า นะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่สาขาบ้านด้ามพร้านะคะ หรือสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ